นักเรียนครับ วันนี้ท่านมีภารกิจนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะไปละแต่ท่านพลตำรวจตรีท่านไปท่านเดียวนะที่เหลืออยู่ ทานข้าว <laughs> อยู่ มี ลูกๆอยากจะมอบเพลงสักเพลงหนึ่งอาจจะไม่โดนใจสักเท่าไหร่นะแต่ก็ลูกตั้งใจมอบไว้ให้กับ ท่านพลตำรวจตรีจัตวัฒน์ หิรัญบูรณะและคณะทุกท่านนะครับเอาขอต้นเสียงเลยหัวหน้านักเรียนใครจะร้อง เอาครูต้นเสียงให้เนาะเอาป่ะเอายังพร้อมยัง เอาพร้อมแล้ววางสิ่งของ ถ้าไม่วางของร้องเพลงไม่ออกดีใจได้ของไม่ร้องเราในเสียงไม่มีแน่ๆเลยวันนี้ถ้าได้ของถูกใจนะครับถ้าได้ของถูกใจแล้วร้องเพลงขอบคุณ ดังๆเอาหนึ่งสองสาม
ลูกมีอยู่ อาหาร อยากจะทานแต่ไม่ได้ทานบุญสู้ อยู่อย่างหิวโหย โอ้ยแม่จ๋า ลูกวันลูกยังหิวข้าว ถึงหิวแค่ไหน เท่าไรก็ไม่ได้ทานแม่มา วันนี้ โชคดีลูกมีสำราญ ลูกอิ่มอาหาร ขอพระแม่นั้นเมตตา ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานวันนี้แม่มาแม่คนไทยลูกขอเทศาขอลายกลูกขอพระตกสวรรค์เมตตาขอคุณบารมี ให้แม่สุขียิ่งใหญ่ ข้าลา ให้สุขใจเราแต่จะทำแม่พอแม่กินขอจงสำลิดใจมัน เมื่อข้า พัน ลูกนั้นขอกราบลาก่อน